วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ทรงประกอบพิธีบวงสรวงหอเสื้อวัด ในการนี้ทรงจุดเทียนเงินเทียนทองและธูปที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงสังเวยแล้วทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องสังเวย ตามความเชื่อแต่โบราณล้านนาที่ว่าเสื้อวัดมีหน้าที่เหมือนพระเสื้อเมืองคือทำหน้าที่คุ้มครองป้องกันทั้งทางบกทางน้ำรักษาวัดวาอารามให้ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากอริราชศัตรูมารุกรานเทวดาก็รักษาเช่นกันแต่เทวดาจะทำหน้าที่คุ้มครองป้องกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดที่มีความสำคัญขึ้นไปเช่น เฝ้ารักษาพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในเจดีย์หรือพระคู่บ้านคู่เมือง วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์เป็นวัดในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ดำเนินการสร้างหอเสื้อวัดใหม่ทดแทนหอเสื้อวัดเดิมที่ทรุดโทรมซึ่งประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างโดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปทรงบวงสรวงเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์เสื้อวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ดำเนินการออกแบบปั้นและควบคุมการหล่อโลหะโดยอาจารย์มานิตกันทศักดิ์อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายใช้ระยะเวลาจัดสร้าง ห้า เดือนจึงแล้วเสร็จ จากนั้นเสด็จไปวิหารทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตพระประธานวิหารเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงออกแบบและมีพระดำริให้กองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ดำเนินการจัดโครงการจัดสร้างพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิต ประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหารเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ภายในวิหารมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังซึ่งกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ดำเนินการบูรณะภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนารักษาศิลปวัฒนธรรมให้เป็นมรดกแก่คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ ภาพจิตรกรรมฝาผนังมีต้นแบบภาพจากบทพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก ส่วนฝาผนังด้านหน้าของพระประธานเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ที่สื่อถึงพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึงก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ